สับลงไปนะครับนี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Me ซะป๊ะอยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปที่แล้วเราพาเข้าป่าไปหาหน่อไม้นะครับ เพื่อจะมาทำหน่อมัน แล้วทีนี้เราก็ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นไปเจอเหว ไปเจอถ้ำแล้วก็ไปเจอการหาหน่อไม้แบบพิสดารนะครับผม คลิปนี้ผมกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามสัญญาครับผมจะนำหน่อไม้ที่เราได้มาเนี่ยมาทำเป็นหน่อมันนะครับ สูตรนี้นะครับผม ความจริงการทำหน่อไม้เนี่ยมันมีหลายสูตรนะครับ มีทั้งการเปลี่ยนน้ำระหว่างที่เราทำหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่รอบนี้นะครับเราจะทำหน่อมันแบบไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ซึ่งมันง่ายมาก คือเราไม่ต้องเอาเวลาไปเสียกับการเปลี่ยนน้ำนะครับผม วิธีการทำเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆก่อนก็คือ เราจะนำหน่อไม้ที่เราได้มาเนี่ยเอามาแกะก่อนนะครับ แกะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเอามีดเนี่ยทิ่ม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 ให้มันเป็นรอยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ประมาณ 2 คืน แล้วก็ทำกินได้เลยครับ วิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะครับผมคุณผู้ชม นี่คือหน่อไม้ที่เราได้มาในคลิปที่แล้วนะครับผมเป็นหน่อไม้บงเนาะเดี๋ยวเราจะต้องแกะก่อนนะครับ อันดับแรกเราจะต้องแกะหน่อก่อนนะครับผม วิธีการแกะหน่อนะครับ ถ้าจะให้ง่ายนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับผมเราเอามีดนะครับ แหกตั้งแต่ตั้งเก๊าลงมาหาตั้งปลายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แยกให้ดูเนี่ยครับ แหกจากตั้งเก๊าลงมาหาตั้งปลายนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็แกะนะครับคุณผู้ชม แกะเอาเปลือกมันออกเนาะในวิธีการแกะเนี่ยครับ มันจะมีเปลือกอ่อนอยู่เนี่ยเราเอามือประคองไว้นะครับผม ประคองมือเปลือกอ่อนมันออกเพราะว่ามันกินได้อยู่เนาะ แล้วเราก็แกะอันแก่ออกนะครับ พอมาถึงจั้นแหมจั้นหนึ่งเราก็ขยับมือมาประคองเปลือกอ่อนไว้ แล้วก็แกะอันแก่ออกนะครับ เราก็จะได้เนื้อหน่อที่เยอะนะครับผมคุณผู้ชม นี่นะครับ เราก็ดูว่าอันด้านเก๊ามันเนี่ยมันแข็งก่อนถ้ามันแข็งเราก็ซอยออกนะครับ ซอยออกให้มันเหลืออ่อนๆเนาะ นี่นะครับส่วนที่มันเป็นอ่อนๆนี่นะครับเราก็เอามือกำไว้ก่อน เวลาเราลอกเปลือกออกเนี่ยมันจะได้บ่สูญเสียเนื้อของมันนะครับเนาะ มันจะเหลือเนื้ออ่อนไว้แล้วก็เอาออกเฉพาะเปลือกแก่นะครับ นี่ก็ แล้วก็ขยับมือขึ้นมาเหลืออันแก่อันอ่อนไว้แล้วก็เราก็แกะอันแก่ออกนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเราจะได้เนื้อหน่อเยอะครับผมเนี่ยค่อยๆขยับมือขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทำอย่างนี้ไปจนครบหมดนะครับ เอาน้ำใส่ถังไว้รอเลยนะครับคุณผู้ชมจากนั้นเดี๋ยวเราจะ ซับหน่อเราก็เอาใส่ในถังน้ำนี่ครับ คุณผู้ชมครับหน่อไม้หลังจากปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเอาไปล้างน้ำนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาซับนะครับอย่างนี้เนาะ ซับลงไปนะครับนี่ นี่แหละครับผมคุณผู้ชมหลังจากที่เราเอาหน่อมาสับเรียบร้อยแล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะครับพอท่วมหน่อนะแล้วก็ปิดไว้ครับผม ปิดไว้ประมาณ2วัน2คืนนะครับผมหลังจากนั้นก็กินได้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับผมสูตรนี้ง่ายมากๆเลยครับบ่เสียเวลาด้วยครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเอาหน่อมาจากป่านะครับเอามาแกะเรียบร้อยก็เอามาสับแล้วก็แช่น้ำไว้2วัน2คืนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวแหม2วันเราจะมาดูกันว่าหน่อมันที่เราทำไว้เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นลักษณะอย่างไรแล้วก็วิธีทำกินนะครับผมแหม2วันเจอกันครับ คุณผู้ชมครับการที่เราจะเอาหน่อมันเนี่ยมาทำกินนะครับผมมันมีวิธีที่ไม่ยากเลยนะครับผมอันดับแรกก็คือเราก่อไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหม้อนะครับใส่น้ำแล้วก็มาตั้งไฟให้มันเดือดนะครับผม อันนี้ก็คือหน้าตาของหน่อไม้นะครับเนาะที่เราเอาแช่น้ำไว้แปลงหน่อมันเมื่อ2วันที่แล้วนะครับอย่าให้เกิน2คืนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะทำให้หน่อไม้เนี่ยเปรี้ยวเกินไปนะครับการเอาไปต้มนี่นะครับเราจะบีบคั้นน้ำออกให้นักๆนะครับเพราะว่าถ้ามันมีน้ำเยอะเนี่ยมันจะเปรี้ยวนะครับมันจะส้มเกินไปเนาะ แล้วก็แหมอย่างก็คือเราจะบะล้างน้ำนะครับผมเราสามารถบีบเอาคั้นน้ำออกแล้วก็เอาหน่อนี่ไปใส่ในหม้อต้มได้เลยครับอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับคุณผู้ชมคือว่า เราจะต้องคั้นเอาน้ำมันออกให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าอันมันจะส้มเกินไปเนาะ แล้วก็แหมอย่างก็คือเราจะบ่ล้างน้ำนะครับผม เราจะเอาหน่อเนี่ยลงไปต้มให้มันเดือดประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราจะคั้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดนาฬิกาก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกลิ่นมันก็จะเข้าไปในนาฬิกา เพราะว่ากลิ่นมันก็ปอๆกับกลิ่นหน่อไม้ดองนั่นนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นะครับคั้นครับ คั้นเอาน้ำมันออก โอ้โห กลิ่น ยอด คั้นเอาน้ำมันออกนะครับคุณผู้ชม คั้น ให้เยอะที่สุดนะครับ ความจริงหลังจากเขาคั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะบ่ใส่เกลือก็ได้นะครับ เพราะมันจะเกรียมใจขี้มือนะครับ <laughs> คั้นนะครับผม คั้น คั้น แล้วก็ใส่ลงไปเลย คั้น คั้น คั้นเอาน้ำออกให้เยอะที่สุดเลยครับ นี่ สูตรนี้ง่ายนะครับเราไม่ต้องได้เปลี่ยนน้ำเนาะ สบายมากเลย หลังจากเราต้มไปนะครับผม จนเรามั่นใจว่ามันบ่มีความหืนแล้วเนี่ย เราก็ไปปรุงรสทีหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ตำน้ำพริกนะครับเนาะ ตำพริกป่นที่เราใช้กับหน่อมันให้ชมด้วยนะครับ เอาคั้นไปน้ำลายไหลไปครับ <laughs> ใส่ไปเลย เวลาต้มนะครับเราใช้ฝาหม้อปิดไปตัวนะคุณผู้ชม มันจะความร้อนมันจะได้อวนอยู่ตรงในแล้วก็มันจะได้สุกเร็วนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือยังนะครับ ตอนนี้ในหม้อเริ่มเดือดแล้วนะครับคุณผู้ชมน้ำมันเดือดละเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงต่างๆมาใส่ไว้เลยนะครับผม เดือดแล้วคุณผู้ชม ถ้าหม้อขนาดนี้ก็เติมเกลือไปประมาณ3ช้อนชานะครับ ใบมะกรูดสัก3ใบนะครับผมฉีกฝอยๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ผงปรุงรสเนี่ยเราจะใส่นิดเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตำน้ำจิ้มซึ่งเป็นพริกป่นอยู่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เยอะครับ จากนั้นก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันหายขมก่อนเนาะ ถึงจะปลดลงได้ครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกค่ะ คุณผู้ชมครับผม ในระหว่างที่เรารอหน่อสุกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ พริกเนาะพริกป่นซึ่งเปิ้นใจกินกับหน่อมันเนี่ยครับ ส่วนผสมก็มีบักกี้ยังครับก็คือพริกนะครับ พริกแห้งที่เราเอาไปคั่วให้มันสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาตำเนาะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไป แล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนะครับ และสุดท้ายก็คือเอาใบมะกรูดเนาะมาหั่นฝอยๆแล้วก็ใส่เข้าไปครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกตำพริกก่อนเลยครับ หลังจากที่เราตำพริกแห้งจนป่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะครับคุณผู้ชม ความจริงอ่ะใช้เกลือป่นนะครับแต่ว่า พอดีมันมีเกลือเม็ดเราก็เลยจะต้องตำแหมนิดหน่อยนะครับ ใส่ไปนิดเดียวนะครับไม่ต้องนัก แล้วก็เติมผงชูรสลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ท้ายสุดนะครับคุณผู้ชมเอาใบมะกรูดนะครับผมมาหั่นฝอยให้ละเอียดที่สุดเนาะแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องปรุงของเรานะครับ พอหั่นใบมะกรูดได้ตีเรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ไปในเครื่องปรุงของเราเลยนะครับคุณผู้ชม คนให้เข้ากันคนให้เข้ากันนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่หน่อมันเราสุกเรียบร้อยเนี่ยเราจะเอามาจิ้มกับน้ำพริกนี้นะครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะครับอันนี้นี่ความจริงบางส่วนมันกินได้แล้วนะครับเพราะว่า หางไหนที่มันอ่อนๆหน่อยมันก็จะสามารถเอาไปกินได้แล้วเนาะ หน่อไหนที่มันหางยาวๆแล้วก็แก่หน่อยก็เราต้องต้มต่อไปให้หน่อยนะครับแต่ว่าผมอดใจบ่ไหวแล้วครับเดี๋ยวผมจะตักเอาหางที่มันอ่อนๆนะครับ ไปรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับผมแล้วก็ส่วนในหม้อนี่ก็ต้มต่อไปให้หน่อยนึงเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมสำหรับหน่อมันนะครับเมนูหน่อมันของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีพริกป่นด้วยนะครับ รอบนี้มันเป็นหน่อบงเนาะ ซึ่งความกรอบมันก็จะโอเคเลยละครับสำหรับเมนูนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับดูนะครับ เนี่ย อะไรๆฮ้อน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  จิ้มน้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชม สุดยอดกับความกรอบเลยครับ หวานกรอบ แล้วก็ มันจะมีกลิ่นหอมของใบมะกรูดนะครับ ที่เราใส่ไปในอันตอนต้มหน่อเนาะ แล้วก็ใส่ไปในเครื่องจิ้มแหมหน่อยนะครับ โอ้ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อน นั่นแหละครับคุณผู้ชม ถ้าท่านได้ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกที่เราไปหาหน่อไม้นะครับ เราเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่อยู่ในป่านะครับ ไปเจอเหว ไปเจอลำห้วยที่น้ำมาไหลลงสู่ถ้ำนะครับ แล้วก็ไปเจอถ้ำที่เป็นหุบเหวกลางป่า ซึ่งเป็นถ้ำในตำนานที่คนแก่พวกเราให้ฟังว่ามันสามารถเดินทางไปทะลุยังแม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็เลยมีโอกาสเอาหน่อไม้ที่เราไปหามาเนี่ยเพื่อมาทำเป็นเมนูหน่อมันนะครับ แล้วก็ทำน้ำจิ้มต่างๆมากมาย เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อร่อยมากๆเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมของเรามาจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วก็หากมีอะไรอย่างที่เป็นข้อเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมคงจะต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ